ดูข่าวดังและข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ วันนี้รัฐบาลโอนเงินให้กับ สาม กลุ่มเปราะบางเข้าบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้ว ในงวดเดือนตุลาคมนี้ ใครได้กี่บาทบ้างมาดูกัน เริ่มจากกลุ่มแรกนะครับ น้องเด็กแรกเกิดนั่นเองนะครับ ยังได้คนละ หกร้อย บาทเหมือนเดิม แล้วก็กลุ่มผู้พิการ สอง กลุ่มนะครับ ยังได้เรทเท่าเดิม ใครที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน เข้าบัญชี ใครที่อายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปได้ แปดร้อย บาทเข้าบัญชีนะครับ แล้วก็ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ จะได้อีก สองร้อย ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมครับ กลุ่มสุดท้ายเป็นผู้สูงอายุนะครับ ยังได้ตามเรทขั้นบันไดอายุเหมือนเดิมนะครับ หกสิบ ปีขึ้นไป หกร้อย เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เจ็ดร้อย แปดสิบ ปีขึ้นไป แปดร้อย และ เก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาท ใครได้รับเงินแล้ว คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ สตางค์ขอแสดงความยินดีด้วย ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สูงที่สุดนะ หากในอนาคตรัฐบาลมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเงินหรือลดเงินอย่างไร จะรีบอัปเดตมาให้คุณผู้ชมทันที อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงจอ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่งดิ้งๆด้วยนะครับ ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ